อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ เรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยทำให้ชาวที่อยู่ในภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นชุมพรพังงาตอนนี้ค่อนข้างได้รับผลกระทบมากเลยทีเดียว โดยเจ้าหน้าที่ทหารถือว่าเป็นหน่วยงานหลักค่ะที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือในช่วงนี้ โดยทหารเนี่ยนำกำลังเข้าช่วยเหลือในการบรรจุกระสอบทราย สร้างแนวป้องกันคลื่นชายหาดนะคะที่พัดอยู่บริเวณหาดบางเนียงจังหวัดพังงาหลังจากที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ขณะที่ฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องค่ะ ก็ทำให้น้ำในคลองชุมพรเอ่อล้นตลิ่ง และก็ท่วมบ้านเรือนประชาชนด้วย โดยปริมาณน้ำในลุ่มน้ำคลองชุมพรเอ่อล้นนะคะ เข้าท่วมบ้านเรือน แล้วก็สวนปาล์มถนน แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชุมชน ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เป็นจุดเสี่ยงค่ะที่ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากขณะนี้ยังมีฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้จังหวัดชุมพรต้องประกาศเตือนให้ประชาชน เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมไปจนถึงวันนี้ สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษหากฝนตกหนักและมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น คือบริเวณลุ่มน้ำคลองชุมพรรอยต่อกับจังหวัดระนอง ซึ่งมีน้ำไหลจากทิศตะวันตกเข้าสู่ตัวเมืองชุมพร โดยเฉพาะในเขตตอนบนของตำบลบ้านนา ซึ่งมีลักษณะเป็นภูเขาสูง หากมีฝนตกลงมาในปริมาณมากอาจทำให้มีน้ำป่าไหลหลาก และอาจเกิดดินโคลนถล่มล่าสุดเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนบางส่วนแล้วนะคะในพื้นที่อำเภอพะโต๊ะ ส่วนที่จังหวัดพังงาค่ะกำลังทหารจากค่ายวิภาวดีรังสิตสุราษฎร์ธานีนำกำลังตรวจสอบความเสียหายเร่งบรรจุกระสอบทราย เพื่อใช้ในการซ่อมแซมเขื่อนป้องกันทะเลคลื่นทะเล บริเวณโรงแรมไอยาลาวิลล่าบางเนียงอำเภอตะกัวป่า หลังจากถูกคลื่นซัดตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา จนทำให้เขื่อนด้านหน้าโรงแรมร้านอาหารชายหาด ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ต้องเร่งซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนป้องกันคลื่นทะเลที่จะหนุนสูงในอีกสองวันข้างหน้า ส่วนที่จังหวัดนครพนมฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาภูลังกา ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมประมาณ สามสิบ หลังคาเรือน รวมทั้งเส้นสัญจรต่างๆ นาข้าวหลายร้อยไร่ก็ได้รับความเสียหายด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ล้อมประกาศเตือนประชาชนให้เฝ้าระวัง รวมทั้งเก็บสิ่งของไว้ขึ้นที่สูงด้วยค่ะ